ทุกคนล่าสุดนะคะ คุณอิงฟ้าวราหะนะคะเขาก็ออกมาแชร์ประสบการณ์นะคะ เคยซื้อทองกับร้านแม่ตั๊กมาก่อนอ่ะเจ๊มอยร้อยแปดนะคะเขาบอกว่าอุ๊ยอิงฟ้าก็เคยมีประสบการณ์ไม่น่ารักกับแม่ตั๊กมาก่อน โดยเพจเจ๊มอยเขาสรุปให้ฟังดังนี้ค่ะทุกคนรู้จักกับแม่ตั๊กนะคะ เคยเป็นลูกค้ามาก่อน เคย F กล่องสุ่มทองเมื่อ สาม ปีก่อนก่อนจะเข้าวงการ โดยคุณอิงฟ้านะคะเขาบอกว่า F ทองในราคา ห้าหมื่น แต่ได้ทองมาไม่สมราคาไม่มีใบ cer มีแค่ทองกับตลับ แล้วก็ได้ทองมาคุณภาพไม่ดีนะคะ และตอนนั้นค่ะอิงฟ้าเธอยังบอกอีกว่าไปที่ร้านทองเขาแล้วก็ขอคืน แล้วก็ได้ติดต่อเงินคืนมาแล้วเต็มจำนวนเรื่องก็เลยจบค่ะทุกคน เหตุการณ์ตอนนั้นนะคะก็มีโดนหลายคน แต่ว่าเสียงมันยังไม่ดังพอ พอตอนนี้มีเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกก็เลยแบบอ๋อ วันนี้ก็มาถึงแล้วเนาะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่หลาย ๆ อย่างมันชัดเจนขึ้น มันก็เป็นบทเรียนของฟ้าค่ะ ว่าเวลาจะสั่งของออนไลน์ ต้องดูและตรวจสอบให้ดี และอิงฟ้าเขายังบอกว่าก็จนได้มีโอกาสร่วมงานกันนะคะ โดยเขาจ้างเรานะคะ ไปงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของน้องในค่ายซึ่งคิดว่าเขาก็น่าจะจำเราได้ ด้วยความที่เราก็ต้องมืออาชีพ ก็เลยต้องทำงานออกมาให้ดีที่สุด โดยคอมเมนต์ชาวเน็ตนะคะเขาก็บอกว่า อุ๊ย เจอกันไม่แบบอุ๊ยบ้างหรอ ชาวเน็ตอีกท่านหนึ่งเขาบอก อุ๊ย แม่เขา run ทุก